เฮ้ รู้สึกเหมือนโลกมันจืดชืดลงไหม ไม่ใช่แค่สีสันที่หายไป แต่เหมือนไฟในตัวเรามันมอดลงไปด้วยหรือเปล่า ปีใหม่วนมาที่ไร ก็ได้ยินแต่ปีหน้าต้องเป็นปีของเรา แต่ถามจริงมันเคยเป็นจริงไหม ถ้าปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ มันไม่ใช่ ปี สองพันยี่สิบห้า ก็อาจจะไม่ใช่เหมือนกัน ถ้าเราไม่เคาะสนิมตัวเอง ขอเวลาแป๊บหนึ่ง ผมจะบังคับให้คุณฮึดสู้ในปี สองพันยี่สิบห้า เอง แต่เตือนก่อนนะ ผมไม่ใช่หมอดู ไม่ได้มาขายฝัน ผมมาพร้อมเครื่องมือ มุมมองใหม่ๆ และแรงกระตุ้นที่จะเขกหัวให้คุณตื่น ปีนี้เอาจริงดิ ไม่ต้องโทษตัวเองมากหรอก ผมรู้ว่าคุณพยายาม หรืออย่างน้อยก็คิดว่าพยายามแล้ว อาจจะเริ่มฮึดฟิต แต่พอชีวิตมันวุ่นก็เลิกไป หรือตั้งเป้าหมายแบบลมๆแล้งๆ อยากดีขึ้น ดีขึ้นเรื่องอะไร หายใจ นั่นมันติดตัวมาตั้งแต่เกิดแล้ว แค่พยายามมันไม่พอ ถ้าทำแบบครึ่งครึ่งกลางๆ อย่าโทษว่าชีวิตไม่ยุติธรรม ถึงมันจะไม่ยุติธรรมจริงๆ นั่นแหละ แต่โทษตัวเองเถอะ คุณกำลังรอให้จักรวาลหมุนรอบตัวคุณ ซึ่งมันไม่มีทาง คุณต้องหมุนตัวเองเข้าหาเป้าหมาย แล้วจะหมุนยังไง เริ่มจากสิ่งที่สำคัญที่สุด เวลา ไม่มีเวลา เป็นคำพูดติดปาก ตลกหน้า เมื่อวานยังไถ TikTok ไป สาม ชั่วโมง ยังมีเวลาดูซีรีส์เรื่องเดิมซ้ำรอบที่ สี่ เพราะมันดีงามมาก ยังมีเวลานอนมองเพดาน แล้วบ่นว่าไม่มีเวลา เห็นยัง คุณมีเวลาแค่ใช้มันไม่เป็น ลองคิดเลขดู หนึ่ง วันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอน แปด ชั่วโมง ถ้าโชคดี ทำงานเรียน แปด ชั่วโมง กินข้าว สอง ชั่วโมง ที่เหลือ หก ชั่วโมง ถามตัวเอง เอา หก ชั่วโมงนี้ไปทำอะไร ถ้าตอบไม่ได้แบบตะกุกตะกัก เจอปัญหาแล้ว ยุคนี้อยากเรียนรู้อะไรก็ฟรี หรือเกือบฟรี อยากทำธุรกิจมี tutorial template เอ ไอ ช่วยแทบจะจับมือทำ อยากหุ่นดี มีแอป ช่อง YouTube Community คอยกระตุ้น อยากพัฒนา skill Coursera Skillshare หรือแม้แต่ TikTok ถ้าตามถูกคนก็มีให้ และทำไมยังใช้มือถือไถหน้าจอไปวันๆ แทนที่จะใช้มัน up level ทำไมไม่กด subscribe ช่องนี้ซะละเทคโนโลยีไม่ใช่ศัตรู ตัวคุณเองนั่นแหละ มือถือคือเครื่องมือ แต่ถ้าใช้มันเป็นของเล่น มันก็จะล้อคุณกลับ แต่ถึงอย่างนั้น เครื่องมือก็แค่เครื่องมือ มันก็ยังไร้ประโยชน์ ถ้าไม่มีแผน อยากเก็บเงิน มันน่ารัก แต่แผนล่ะ จดรายรับรายจ่าย ตั้งระบบออมเงินอัตโนมัติ หรือแค่หวังว่าบัญชีจะเซอร์ไพรส์เหมือนข้อสอบฟิสิกส์ที่โผล่มาวันจันทร์ เหมือนกันหมด เรื่องฟิตเนส การเรียน ความสัมพันธ์ เป้าหมายมันแทบจะไร้ประโยชน์ ถ้าไม่มีระบบ ระบบคือสิ่งที่ทำให้คุณโผล่หน้า แม้ในวันที่ไม่อยากทำ มันคือ routine ที่น่าเบื่อ แต่ให้ผลจริง มันคือการเตรียมอาหาร ตารางอ่านหนังสือ แผนออกกำลังกาย มันคือสิ่งที่แยกคนที่ลงมือทำออกจากคนที่แค่พูด พูดถึงเรื่องนี้ มาคุยเรื่องความอดทนที่น่ารังเกียจกันหน่อย สิ่งที่จะทำให้คุณสำเร็จ ส่วนใหญ่มันไม่สนุก มันน่าเบื่อ มันซ้ำซาก มันคือการตื่นเช้าไปออกกำลังกายในวันที่อยากนอนต่อ มันคือการปฏิเสธเพื่อนฝูง เพื่ออ่านหนังสือ มันคือการทุ่มเทแม้ไม่มีใครปรบมือให้ ความอดทนมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รู้สึกดี มันถูกออกแบบมาให้จำเป็น ยิ่งเลิกหวังว่าทุกก้าวจะต้องสนุก ยิ่งเห็นผลเร็ว แน่นอนว่าความอดทนไม่ได้มีแค่แบบเดิมๆ โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว คุณต้องตื่นตัวมองหาโอกาสที่อยู่ตรงหน้า รู้ไหมว่าตอนนี้เราอยู่ในยุคที่ทรัพยากรเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ ไม่มีข้ออ้างที่จะไม่รู้ หรือหยุดนิ่ง อยากรวย โอกาสทำเงินเพียบ อยากเขียนโค้ด พูดในที่สาธารณะ ร้องเพลง เต้น วาดรูป ตัดต่อ สร้างแอนิเมชัน เขียน จีบสาว สัมผัสพื้นหญ้า มี tutorial ฟรี อยากเก่งขึ้นในเรื่องอะไร Google เลย ต่อให้ข้อมูลไม่ถูกต้องทั้งหมด อย่างน้อยก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ เห็นยังที่คุณดิ้นรนไม่ใช่เพราะขาดโอกาส แต่เพราะคุณไม่คว้า การไถฟีดดูคนสำเร็จไม่เท่ากับการลงมือทำ คุณอาจจะดูคลิปนี้ ฟังคำแนะนำผม แต่คุณลงมือทำจริง ๆ หรือเปล่า เลิกเป็นผู้บริโภคแรงบันดาลใจที่น่าเบื่อ แล้วเริ่มเป็นผู้สร้างชีวิตตัวเอง แต่ก็ยังมีปัญหาอยู่ หลายคนเลี่ยงการลงมือทำจริง เพราะติดกับดักความสมดุล คุณถูกหลอกด้วยความคิดที่ว่าต้อง balance ทุกอย่างให้เป๊ะ ทั้งงาน ชีวิตส่วนตัว การพัฒนาตัวเอง การพักผ่อน ความจริงมันไม่ง่ายขนาดนั้น แถมมันยัง overrated ด้วยซ้ำ ถ้าอยากได้อะไรมากๆ ต้องยอมปล่อยบางอย่าง สละบ้าง ไม่ได้หมายถึง burnout แต่หมายถึงการจัดลำดับความสำคัญ เหมือนชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย เพราะมันก็ใช่ นั่นแหละ คุณจะไม่สำเร็จหรอก ถ้าเอาเป้าหมายไปยัดไว้ในช่องว่างของตารางชีวิต มันต้องอยู่ข้างหน้า ไม่ใช่ส่วนเกิน แล้วจะทำแบบนั้นได้ ต้องตอบคำถามสำคัญ พยายามจริงหรือเปล่า พูดว่าพยายามมันง่าย แต่จริงหรือเปล่า หรือแค่แต่แต่ความพยายามกับความพยายามอย่างสม่ำเสมอ มันต่างกัน อย่างแรกให้ผลระยะสั้น ถ้าได้นะ แต่อย่างหลังเปลี่ยนชีวิต ซื่อสัตย์กับตัวเอง ที่ทุกวันนี้ยังไม่เป็นอย่างที่หวัง เป็นเพราะโลกไม่เป็นใจ หรือเพราะคุณไม่สุด คุณเป็นคนที่น่าเบื่อ หรือเพราะคุณน่าเบื่อ คุณถึงเป็นแบบนี้ อย่าทำครึ่งครึ่งกลางกลางๆ แล้วหวังผลเต็มร้อย ผมไม่ได้บอกว่าตัวเอง perfect เพราะผมก็ไม่ใช่ แต่ผมกล้าพูดว่าผมเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเท่าที่เคยเป็นมา ส่วนสำคัญคือผมเลิกรอให้ชีวิตยื่นความสำเร็จให้ แล้วบังคับมันเอง ถ้าผมทำได้ทำไมคุณจะทำไม่ได้ ผมว่าเราไม่ต่างกันขนาดนั้นนะ นี่เป็นแค่การปลุก เป็นการเตือน ผมจะไม่จบด้วยคำพูดเลียนๆว่า คุณทำได้ คุณอาจจะทำไม่ได้ ขึ้นอยู่กับคุณ แต่ที่ผมพูดได้คือถ้าคุณตัดสินใจ lock in lock in จริง ๆ นะ ปี สองพันยี่สิบห้า จะเป็นปีที่คุณเลิกพูดว่า ปีหน้าต้องเป็นปีของเรา แล้วเริ่มพูดว่าปีนี้เป็นของฉัน โลกมันจะไม่ซ่อมตัวเองให้คุณ มันหม่น มันจืดชืด แต่นั่นแหละ คุณฉลาด คุณแข็งแกร่ง คุณปรับตัวเก่ง ที่สำคัญ คุณน่ารัก คุณซ่อมตัวเองได้ แล้วบางทีมันอาจจะเติมสีสันให้โลกทั้งใบก็ได้ สรุปว่า เอาไหม หรือเราจะมาคุยเรื่องเดิมๆ ปีหน้า ตอบมาสิ